เขาหาว่าเราเศรษฐกิจพอเพียง คำว่าพอเพียงถ้ามีเงินก็ต้องใช้ ไม่ใช่ขี้เหนียว ถ้ามีเงินไม่ต้องขี้เหนียว ซื้อไปเถิด อะไรก็ตาม คือถ้ามีก็จ่าย แต่ถ้าไม่มีก็จะ ระงับหน่อย